ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากตรวจสอบรถจักรยานยนต์4คันที่ซุกซ่อนอยู่บนรถบรรทุกที่มีทรายและอิฐทับเอาไว้บนถนนสายเมืองตากแม่สอดบริเวณจุดตรวจความมั่นคงบ้านห้วยหินฝนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พบรถต้องสงสัยขับผ่านมาเพื่อจะไปชายแดนอำเภอแม่สอดจึงขอเข้าไปตรวจสอบก็พบว่ามีทรายและอิฐมาเต็มคันรถบรรทุกเมื่อใช้จอบขุดทรายออกก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์ซุกซ่อนอยู่4คันเพื่ออำพรางการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ จากการสอบสวนคนขับรถนะคะก็ให้การว่าได้รับการว่าจ้างจากชาวเมียนมาให้ไปรับรถจักรยานยนต์จากเขตเทศบาลนครรังสิตและตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเพื่อไปส่งที่บ้านห้วยบงตำบลแม่จาราวอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยได้ค่าจ้างคันละ 3,500 บาทจำนวน 4 คันรวมเป็นเงิน 14,000 บาทค่ะแล้วก็จะนำรถทั้งหมดนั้นส่งไปยังฝั่งเมียนมา เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการยึดรถเอาไว้พร้อมกับควบคุมตัวคนขับรถส่งตำรวจภูธรแม่สอดเพื่อทำการสอบสวนถึงที่มาของรถจักรยานยนต์และขยายผลจับผู้กระทำผิดค่ะ